แล้วจริงๆแล้วจะเกิดอะไรขึ้นกับคุณ คุณจะรอดไหม มาร่วมเดินทางสุดลึกลับนี้ไปด้วยกัน ก่อนอื่นขอให้ชัดเจนว่า การรอดชีวิตของคุณขึ้นอยู่กับประเภทของหลุมดำที่คุณเผชิญหน้าโดยสมบูรณ์ หลุมดำมีขนาดแตกต่างกัน ตั้งแต่หลุมดำมวลดาว ซึ่งมีมวลมากกว่าดวงอาทิตย์ของเราเพียงไม่กี่เท่า ไปจนถึงหลุมดำมวลยิ่งยวด ซึ่งมีมวลมากเป็นล้าน หรือแม้กระทั่งพันล้านเท่าของดวงอาทิตย์ ความแตกต่างของขนาดนี้คือเรื่องของชีวิตและความตาย อย่างแท้จริง ลองจินตนาการถึงสถานการณ์โชคร้ายแรกของเรา คุณกำลังตกไปยังหลุมดำมวลดาวขนาดเล็ก เมื่อคุณเข้าใกล้ คุณจะเริ่มรู้สึกถึงความรู้สึกประหลาด แรงโน้มถ่วงที่เท้าของคุณ ซึ่งอยู่ใกล้หลุมดำมากกว่า จะรุนแรงกว่าที่ศีรษะของคุณอย่างมหาศาล ความแตกต่างของแรงโน้มถ่วงนี้เรียกว่าแรงน้ำขึ้นน้ำลง แรงเหล่านี้จะดึงร่างกายของคุณให้ยืดออก เหมือนเส้นสปาเกตตี้ นักวิทยาศาสตร์เรียกกระบวนการนี้ว่า สปาเกตตี้ฟิเคชัน อย่างเหมาะสม แต่ก่อนที่คุณจะถึงขอบเหตุการณ์ จุดที่ไม่สามารถหวนกลับได้ ร่างกายของคุณจะถูกยืดและฉีกออก ทีละอะตอม ดังนั้นสำหรับหลุมดำขนาดเล็ก คำตอบคือ ไม่ อย่างแน่นอนและไม่น่าพึงใจนัก คุณจะไม่รอด และคุณจะไม่สามารถเข้าไปข้างในได้เลย แต่ถ้าคุณโชคดีกว่านั้นล่ะ ถ้าคุณมุ่งหน้าไปยังเป้าหมายที่ใหญ่กว่ามาก หลุมดำมวลยิ่งยวดเช่นซาจิทาเรียสเอ ที่อยู่ใจกลางทางช้างเผือกของเรา เรื่องราวนี้จะยิ่งแปลกประหลาดขึ้นไปอีก เพราะหลุมดำมวลยิ่งยวดมีขนาดใหญ่มหาศาล สนามแรงโน้มถ่วงของมันจะสม่ำเสมอกว่ามาก ในพื้นที่เล็กๆรอบตัวมัน เรื่องราวนี้ยิ่งแปลกประหลาดมากขึ้นไปอีก เพราะหลุมดำมวลมหาศาลนั้นมีขนาดใหญ่โตมาก สนามแรงโน้มถ่วงของมันจึงมีความสม่ำเสมอกว่ามาก ในพื้นที่ขนาดเล็ก ขอบฟ้าเหตุการณ์ อยู่ไกลจากจุดเอกฐานตรงกลางมาก จุดที่หนาแน่นอย่างไม่มีที่สิ้นสุดตรงศูนย์กลาง นั่นหมายความว่าแรงน้ำขึ้นน้ำลงที่ขอบฟ้าเหตุการณ์ อ่อนโยนอย่างน่าประหลาดใจ ความแตกต่างของแรงโน้มถ่วงระหว่างศีรษะของคุณ กับเท้าของคุณจะน้อยมาก จนคุณแทบไม่รู้สึกถึงมันเลย ดังนั้นในกรณีนี้ คุณสามารถข้ามขอบฟ้าเหตุการณ์ได้จริงๆ โดยที่ร่างกายยังคงสมบูรณ์ คุณเพิ่งผ่านจุดที่ไม่สามารถย้อนกลับได้ ลอยตัวอย่างสงบเข้าสู่ความมืดมิด ไม่มีสัญญาณไม่มีเสียงเตือนใดๆ ไม่มีประตูทางเข้าที่น่าทึ่งสำหรับคุณ ไม่มีประตูทางเข้าที่น่าทึ่งสำหรับคุณ ในกรอบการอ้างอิงเฉพาะที่ของคุณเอง จะไม่มีสิ่งใดดูผิดปกติเลย คุณอาจมองไปรอบๆโบกมือให้ยานอวกาศของคุณ แม้ว่าพวกเขาจะมองไม่เห็นคุณอีกต่อไปแล้วก็ตาม และเพียงแค่ลอยต่อไป แต่สำหรับผู้สังเกตการณ์ภายนอก เช่นเพื่อนของคุณที่กำลังดูอยู่จากยานอวกาศอย่างปลอดภัย ชะตากรรมของคุณจะดูแตกต่างออกไปมาก ตามทฤษฎีสัมพัทธภาพของไอน์สไตน์ แรงโน้มถ่วงที่รุนแรงจะทำให้เวลาช้าลง เมื่อคุณเข้าใกล้ขอบฟ้าเหตุการณ์ เพื่อนของคุณจะเห็นการเคลื่อนไหวของคุณช้าลง เหมือนวิดีโอที่ติดอยู่ในโหมด slow motion ภาพของคุณจะค่อยๆแดงขึ้นและมืดลง ในขณะที่แสงจากร่างกายของคุณสูญเสียพลังงาน ต่อสู้กับแรงโน้มถ่วงของหลุมดำ แต่ในที่สุดคุณจะดูเหมือนหยุดนิ่ง อยู่ตรงขอบของขอบฟ้าเหตุการณ์ และค่อยๆจางหายไปตลอดกาลในช่วงเวลาที่ไม่มีที่สิ้นสุด พวกเขาจะไม่เคยเห็นคุณข้ามผ่านจริงๆ ดังนั้นในขณะที่คุณลอยอยู่ข้างใน เพื่อนของคุณจะเห็นคุณค้างอยู่ที่ขอบตลอดไป เป็นสองความจริงที่แตกต่างกันโดยสิ้นเชิง แต่ทั้งคู่ถูกต้องตามมุมมองของตนเอง นี่แหละคือจุดที่ฟิสิกส์เริ่มทำให้สมองเราบิดเบี้ยวจริงๆ ตอนนี้คุณอยู่ข้างในหลุมดำแล้ว จะเกิดอะไรขึ้นต่อไปนะ ตอนนี้คุณยังมีชีวิตอยู่ แต่ชะตากรรมของคุณถูกกำหนดไว้แล้ว ไม่ว่าคุณจะพยายามไปทางไหนก็ตาม ไม่ว่าจรวดของคุณจะแรงแค่ไหนก็ตาม ทุกเส้นทางจะนำไปสู่ที่เดียวเท่านั้น คือจุดเอกฐานตรงกลางภายในขอบฟ้าเหตุการณ์ คือจุดเอกฐานตรงกลางภายในขอบฟ้าเหตุการณ์ อวกาศและเวลาแทบจะสลับบทบาทกัน ทิศทางที่มุ่งไปยังจุดเอกฐาน จะไม่ใช่ทิศทางในอวกาศอีกต่อไป แต่มันกลายเป็นอนาคต การพยายามหนีออกจากจุดเอกฐาน ก็เหมือนกับการพยายามเดินทางย้อนเวลา ซึ่งเป็นไปไม่ได้เลย การเดินทางของคุณสู่ศูนย์กลางเป็นเส้นทางเดินทางขาเดียว เมื่อคุณเข้าใกล้จุดเอกฐานมากขึ้น แรงน้ำขึ้นน้ำลงที่เคยอ่อนโยน ที่ขอบฟ้าเหตุการณ์จะเพิ่มขึ้นอย่างมหาศาล และในที่สุด กระบวนการ spaghettification ก็จะหลีกเลี่ยงไม่ได้ โครงสร้างของอวกาศและเวลาเอง จะบิดเบี้ยวและบิดงออย่างรุนแรง จนร่างกายของคุณถูกยืดออก และถูกบดขยี้จนเหลือเพียงอนุภาคพื้นฐาน แม้แต่ในหลุมดำมวลมหาศาล ผลลัพธ์ในระยะยาวก็ไม่ได้ดีขึ้นเลย คุณอาจมีเวลาเพิ่มอีกเพียงไม่กี่นาที หรืออาจถึงชั่วโมงขึ้นอยู่กับขนาดของหลุมดำ เพื่อครุ่นคิดเกี่ยวกับจักรวาล จากมุมมองที่ไม่เคยมีใครได้สัมผัสมาก่อน คุณจะอยู่ในบริเวณของกาลอวกาศ ที่ถูกตัดขาดออกจากส่วนที่เหลือของจักรวาล คุณจะเห็นอะไรบ้างนะ เมื่อมองย้อนกลับไป คุณอาจเห็นประวัติศาสตร์ทั้งหมดของจักรวาลภายนอก แล่นผ่านสายตาของคุณในพริบตาเดียว ในขณะที่เวลาภายนอกเคลื่อนไหวเร็วกว่าคุณอย่างมาก แต่เมื่อมองไปข้างหน้า สู่จุดเอกฐานนั่นกลับเป็นสิ่งที่เรายังไม่เข้าใจเลย เพราะกฎฟิสิกส์ในปัจจุบันของเรา ทั้งสัมพัทธภาพและกลศาสตร์ควอนตัม ล้วนใช้ไม่ได้ผลที่จุดเอกฐานนั้น แต่เรายังไม่มีเครื่องมือหรือสมการใดที่จะอธิบายมันได้ หรือแม้แต่เข้าใจสิ่งที่เกิดขึ้นที่นั่น มันจะเป็นประตูสู่อีกจักรวาลหนึ่งหรือไม่ หรือเป็นจุดที่มีความหนาแน่นอนนั้น หรืออาจเป็นสิ่งที่ต่างออกไปโดยสิ้นเชิง ที่สมองของมนุษย์เรายังไม่สามารถเข้าใจได้ เรื่องนี้นำเราไปสู่ หนึ่งในความขัดแย้งที่มีชื่อเสียงที่สุดในวิชาฟิสิกส์ นั่นคือพาราดอกของข้อมูล หลักการสำคัญของกลศาสตร์ควอนตัม ระบุว่าข้อมูลไม่สามารถถูกทำลายได้อย่างแท้จริง แต่ถ้าคุณและข้อมูลทั้งหมดที่ประกอบกันเป็นคุณ ตกลงไปในหลุมดำล่ะ และถูกบดขยี้ที่ภาวะเอกฐาน ข้อมูลนั้นจะไปไหนถ้ามันหายไปตลอดกาล ข้อมูลนั้นจะไปไหนถ้ามันหายไปตลอดกาล มันละเมิดกฎพื้นฐานของฟิสิกส์ สตีเฟนฮอว์กิงเสนอทางออกหนึ่ง รังสีฮอว์กิง เขาเสนอว่าหลุมดำไม่ได้มืดสนิท แต่มันค่อยๆระเหยไปตามกาลเวลา โดยปล่อยอนุภาคขนาดเล็กจากขอบเหตุการณ์ แต่เขาแนะนำว่าข้อมูลเกี่ยวกับสิ่งที่ตกลงไป อาจถูกเข้ารหัสไว้ในรังสีจางๆนี้ มันเป็นหัวข้อที่ซับซ้อนและมีการถกเถียงกันมาก แต่มันบ่งชี้ว่าในรูปแบบที่ยุ่งเหยิง ข้อมูลของคุณอาจจะกลับคืนสู่จักรวาลได้ในที่สุด แม้ว่าคุณในฐานะบุคคลจะหายไปนานแล้ว แต่คุณในฐานะบุคคลจะหายไปนานแล้ว ดังนั้นเพื่อจะตอบคำถามแรกของเรา ถ้าคุณตกลงไปในหลุมดำ คุณจะรอดหรือไม่คำตอบในทางปฏิบัติคือไม่ แต่ไม่ว่าคุณจะถูกยืดออกทันทีโดยหลุมดำขนาดเล็ก หรือได้เดินทางสั้นๆที่น่าทึ่งในหลุมดำขนาดใหญ่ ก่อนจะถูกฉีกออกจากกันการเดินทางของคุณก็สิ้นสุดลง แต่การเดินทางนั้นเองเปิดเผยสิ่งลึกลับที่สุด และน่าหลงใหลที่สุดในจักรวาลของเรา เกี่ยวกับธรรมชาติของเวลาอวกาศและข้อมูลเอง มันคือสถานที่ที่ความเข้าใจของเราต่อความจริง ถูกผลักไปจนถึงขีดสุดของมัน ขอบคุณมากที่มาร่วมกับฉัน ในการดำดิ่งสู่ความลึกลับของจักรวาลในครั้งนี้ ถ้าคุณชอบการเดินทางนี้ และอยากสำรวจเพิ่มเติม คำถามที่พลิกความคิดเกี่ยวกับจักรวาล อย่าลืมกดปุ่มถูกใจ สมัครรับข้อมูลช่องนี้ และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่ให้พลาดการผจญภัยครั้งต่อไปของเรา บอกฉันในความคิดเห็นว่า คุณอยากให้เราสำรวจความลึกลับของจักรวาลเรื่องใดต่อไป ขอบคุณที่รับชมและจงอย่าหยุดสงสัย